สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม mander sim วันนี้อยู่ในรายการ Sim Busfan ในช่อง Mander and Hockish Sim นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อู่บางเขนนะครับผมวันนี้ผมจะมาดูบรรยากาศในอู่บางเขนนะครับผม แล้วก็ในอู่บางเขนนะครับผมก็จะมีทั้งหมด8สายด้วยกันนะครับผมก็คือมีสาย129 543 543ก สาย95 95ข107แล้วก็206แล้วก็สาย356นะครับผม นี่มีสาย206นะครับจากเมกะบางนาสีเอี่ยมบางเขนนะครับผม3-44 44เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต่อมาคือสาย129นะครับ สำโรงบางเขน3-70484นะครับ คันนี้คือสาย A3 นะครับจากดอนเมืองไปสวนลุมพินีนะหมายเลข1-70306นะครับ แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือมันจะมีภาษาจีนด้วยนะ อาจจะไม่ชัดสักหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ สาย95นะครับ บางกะปิบางเขนบางกะปินะครับผม หมายเลข1-50512นะครับ มาหมดระยะที่ป้ายนี้นะครับ อันนี้มาจากสาย A1 นะครับดอนเมืองหมอชิดใหม่ 1-70274นะครับ ด้านนู้นก็คือสาย107นะครับ คลองเตยบางเขนนะครับหมายเลข4-80255นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นของเขตเคยสังกัดในเขตหนึ่งนะแต่ว่า ในปัจจุบันก็ สายนี้ก็ได้ไปให้เขต4เดินรถนะครับผม คันที่ออกก็คือสาย95นะครับบางเขนสถานีรถไฟหัวหมากนะครับ 1-50038นะครับ ด้านโน้นคือสาย206นะครับ เมกะบางนาสีเอี่ยมบางเขนนะครับ 3-44197นะครับ แต่ป้ายจะเขียนคำว่าสีเอี่ยมก็จริงแต่ว่าจะไปรับผู้โดยสารที่เมกะบางนานะ สาย95นะครับผมบางเขนบางกะปิ 1-50025นะครับ สาย107บางเขนคลองเตย 4-80403นะครับ สาย107นะครับผม 4-80422 นะครับ ตามมาคือสาย A3 นะครับ ดอนเมืองสวนลุมพินีนะครับผม 1-70312 นะครับกำลังจะออกจากอู่บางเขนไปยังที่ สนามบินดอนเมืองนะ มีสาย543สาย543นะครับผม จากบางเขนไปลำลูกกาคลอง7นะครับ 1-3022 นะครับ สาย95นะครับผม บางเขนสถานีรถไฟฟ้าหัวหมากนะ 1-50038 นะครับ ก็ตอนแรกๆนะครับผม ได้วางแผนไปว่าจะไปถ่ายบรรยากาศที่ท่าปล่อยรถเมล์สาย62วิ่งระหว่างท่าน้ำสาธุประดิษฐ์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ แต่ผมไปสำรวจใน Google Map เลยเนี่ยผมปรากฏว่า มีคนเข้าไปที่ท่าปล่อยรถสาย62น้อยมากเลยนะครับเนี่ย ก็นอกเหนือจากพนักงานรถเมล์แล้วก็คนที่อยู่ในร้านค้านะครับผม นี่คือสาย129นะครับ 3-40239 นะครับ สาย129เดิมทีเนี่ยเดินรถโดยเขต1นะ ต่อมาก็ได้ให้เขต3มาวิ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอดีตน่ะคันนี้ วิ่งสายอะไรแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น สาย2หรือเปล่านะไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจนะ สาย206นะครับเอาไม่ใช่129นะครับผม สำโรงบางเขนนะครับ 3-40230 นะครับ เดี๋ยวผมสับสน2สายนี้เลยนะครับผมเพราะว่า2สายเนี่ยก็เข้าอู่บางเขนเหมือนกันนะแต่ว่า ต้นทางเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะสาย129เนี่ยจะเริ่มต้นทางที่สำโรงนะ ส่วนสาย206เนี่ยไปเริ่มที่แถว เมกะบางนาศรีเอี่ยมนะ มีรถเมล์บอลหลักนะครับหมายเลข 1-70282 นะครับ ผมไปดูป้ายมาแล้วเนี่ยก็คือ เป็นสนามบินดอนเมืองนะครับผมคาดว่าจะเป็นรถเมล์ในสนามบินนะ ก็จะมีทั้งตั้งแต่สาย A1 ถึง A4 นะ เอาไปแล้วครับสาย107 4-80422 นะครับ เดิมที่เคยเดินรถในสาย136คลองเตยหมอชิดใหม่นะ ตามมาอีกก็คือ 4-80273 นะครับ สาย543ก บางเขนท่าน้ำนนทบุรี 1-50297 นะครับ สาย 206 นะครับ แม่กาบางนาสีเอี่ยมอู่บางเขนนะครับ 3-40211 นะครับ สาย 95 ขอนะครับผม อู่บางเขนมหาลัยรามคำแหง 1-50026 นะครับ สายนี้นะครับผมก็จะเลียบด่วนรามอินทรานะครับ สาย 95 นะครับบางเขนบางกะปินะครับ 1-50022 นะครับ สาย 95 นะครับบางเขนบางกะปินะครับ 1-55182 นะครับ ตามมาคือสาย 95 ขอนะครับ บางเขนมหาลัยรามคำแหงนะครับ 1-50036 นะ สาย 543 กนะครับ บางเขนท่าน้ำนนท์ 1-3090 นะครับ สาย 543 บางเขนลำลูกกาคลอง7 1-3034 นะครับ รถบอลหลัก 1-70273 นะครับ น่าจะเป็นรถเมล์ในสนามบินนะครับผม ต่อมาคือสาย 356 ไฟแดงนะครับ 1-50148 นะครับ เป็นป้ายแดงบางเขนไปปากเกร็ดนะครับ สาย 95 นะครับ บางเขนแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะครับ 1-55182 นะแต่ว่าเหมือนวิ่งเสริมนะไปแค่บางกะปินะ สาย A3 นะครับดอนเมืองสวนลุม 1-70363 นะครับ สาย 95 ขอนะครับ บางเขนรามคำแหง 1-50041 นะครับ ตามมาคือ 543 ก บางเขนท่าน้ำนนท์ 1-50297 นะครับ ด้านหลังสาย543กก็คือสาย107คลองเตยบางเขนนะครับ 4-80019 นะครับ อันนี้สาย95นะครับผมบางเขนสถานีรถไฟฟ้าหัวหมาก 1-55018 นะครับ สาย129นะครับ สำโรงบางเขน1-3-70483นะครับ ตามมาคือสาย95นะครับ บางเขนแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะ 1-55182 นะครับ สาย107คลองเตยบางเขนนะครับ 4-80133 นะครับ คันนี้มาจาก สาย47นะครับท่าเรือคลองเตย MRT สนามชัยนะครับ คันนี้คือสาย107นะครับ 4-80280 นะครับ คันที่ตามมาคือ คันที่วิ่งก็คือสาย206นะครับ 3-40330 นะครับ คันนี้คือรถเมล์บอลหลักนะครับผม 1-70307 เป็นรถเมล์ในสนามบินดอนเมืองนะครับผม ตามมาคือสาย543นะครับ บางเขนลำลูกกาคลอง7นะครับ 1-55153 นะครับ สาย95นะครับ บางเขน มหาลัยรามคำแหงนะครับผมเป็นสาย95ขอนะครับ 1-50056 นะครับ ตามมาคือสาย543 1-3032 1-3021 นะครับผม นี่คือรถเมล์บอลหลักนะครับผมจากสาย A1 นะ 1-70286 นะครับ อันนั้นคือสาย129นะครับ 3-44050 นะครับวิ่งระหว่าง สำโรงไปบางเขนนะครับ และที่คันหลังก็คือสาย95นะครับผม 1-55182 นะครับ จากบางเขนไป แอร์พอร์ตเรลลิงหัวหมากนะครับ สาย543นะครับผม3-1-3047 นะครับ จากบางเขนไปลำลูกกาคลอง7นะครับ คันนู้นนะครับผมก็คือสาย543นะครับ บางเขนลำลูกกาคลอง7 1-55152 นะครับ ใครที่ตามหลังก็คือ สาย 129 นะครับ สำโรงบางเขน 3-44049 นะครับ คันที่มาก็คือรถบอลหลักนะรถเมล์ในสนามบินดอนเมือง 1-70283 นะครับ คันที่ตามมาคือสาย 206 นะครับ บางเขน เมกะบางนานะครับผม 3-44058 นะครับ คันนั้นคือรถเมล์บอลหลักนะครับ 1-70285 นะเป็นรถเมล์ในสนามบินนะครับผม สาย 95 นะครับ 1-50298 นะครับ เอาละครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าหากว่ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok แล้วก็ Instagram ของผมได้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสตอรี่แล้วก็คลิปเด็ดๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ